เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ผม torrysnip เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ความแรงของเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยขอบคุณมากนะครับผม วันนี้มาแปลกกันสักหน่อยนะฮะ เราอยู่กันใน map Vehicle Legends เพราะว่าเราจะมารีวิวรถคันด้านหลังของเรากันเลย เป็นรถดีที่โคตรฟรีนั่นเอง เพราะว่าทำไมถึงโคตรฟรี เพราะว่ามันได้ฟรีจากกิจกรรม Challenge Event ตรงนี้นะครับ และก็เป็นรถดียังไง มันคือ BMW M4 GT3 นะครับ เป็นรถที่วิ่งในสนาม World Endurance Championship นะครับ และนี่ก็คือเว็บไซต์ทางการของเขานะครับทุกคนเป็น M Performance นะฮะ อันนี้รูปตัวจริงนะครับ คือเหมือนกับใน map เลยนะ ทั้งลายแล้วก็รูปทรงนะครับ และตรงนี้เขาก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับทุกคน steering wheel คือภายในพวงมาลัยนะครับ และนี่ก็จะเป็น cockpit อาจจะเป็นรูปเล็กๆ แต่คือมีข้อมูลต่างๆเนี่ยให้เรามาอ่านได้เลย แล้วก็จะมีเป็นรถของ LEGO ด้วยนะครับทุกคน LEGO Speed Champion นะ ตรงนี้นะฮะ ทั้ง 2 คันนี้ก็วิ่งอยู่ในรายการ WEC World Endurance Championship นะครับ แต่เจ้า BM คันที่เรารีวิวเนี่ยจะเป็นรุ่น GT3 นะฮะ ในคลาส GT3 นี่เท่มากนะครับผม โอเคครับ มาให้ดูโดยรวมตัวรถก่อนนะฮะ เปิดฝากระโปรงให้ดูหูทุกคนดูดีเป็นคาร์บอน แล้วก็มีท่อโอ้โหเครื่องนี้ ก็สวย แล้วก็มีท่อเหลืองๆตรงนี้ด้วยนะครับผมไฟหน้าก็เท่จัด เดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ แล้วก็มาดูที่ด้านข้างนี้นะฮะ เปิดประตูนะฮะ เป็นไงทุกคนเหมือนที่ผมเปิดเว็บให้ดู อุ้ยเผลอกด เอ้ย เผลอเดินเข้าไปสตาร์ทรถเฉยเลย เดี๋ยวขอลงมาก่อนนะครับ ผมจะเดินให้ชมก่อน ก็ซูมเข้ามาก่อน แล้วก็มาดูที่ฝาถังด้านหลังตรงนี้ก็เปิดได้ อุ๊ย อยู่ไหนวะ โอเค ต้องถอยมาหน่อยนะครับ แล้วก็เปิดแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ทุกคนโล่งๆ แต่ก็จะเป็น diffuser แล้วก็เป็นคาร์บอนที่แบบสวยงามนะครับ และท่อก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับผม แล้วก็เดินมาที่ประตูด้านนี้ คือว่านั่งได้คนเดียวเลย เป็น roll cage เบาะ bucket seat แล้วก็มีคาร์บอน มีนวม มีอะไร โอ้โห เท่ครับทุกคน มันคือรถแข่งเลยครับ แล้วก็มีคาร์บอนแบบนี้นะครับ ล้อสวยงามนะครับ โอ้โห มี aerodynamic ตรงนี้เจาะรูมาด้วยนะครับ ให้ลมไหลผ่านล้อขึ้นมา แล้วก็ความแรงเครื่องเดิมอยู่ที่ 353 นะครับ แต่งเต็ม Max Stat จะอยู่ที่ 378 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับผม แต่เราก็จะใช้สีเดิมมันนะครับ เป็น original นะครับ แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนล้อซิ่งนิดหน่อยนะครับผม ให้ดูชัดๆอีกทีนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ชัดๆแบบนี้ดูไปแล้วทีนึง แล้วก็เปิดให้ดูอีกทีนะครับ สวยจัดดูครับ พลัง M3 ก็มานะครับผมโอเค โอเคครับทุกคนรอบนี้เราก็มาสตาร์ทรถกันเลยนะครับผม เสียงไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินไหมคิดว่าน่าจะลั่นอยู่ แล้วก็กดตัว C เข้ามาดูนะครับ ภายในโอ้โหและดูเรือนไมล์ของเขานะครับทำงานปกติคือเท่จัดสังเกตว่ามองไปทางด้านซ้ายก็ยังมีคนใช้รถเหมือนเราแต่เขาเปลี่ยนสีนะครับ ก็บีบแตรทักทายกันหน่อยนะครับ เป็นเพื่อนร่วมทางนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราก็มาดูแดชบอร์ดแล้วก็กดไนตัดมาที่เครื่องเดิมตรงนี้ทุกคนมันโคตรแรงแล้วเจอโบกตี้คันแดงแล้วยังไงมอไซค์ไม่ใช่นะครับ มันโหลดไม่เสร็จมันคือรถเก๋งนั่นแหละแต่อัดความแรงมาถึงนี้300ครับทุกคนอัดไนโตรเลยครับโอ้โห แล้วซูมมาดูครับซูมมาดูครับแล้วดูครับดูครับโอ้โห เอาดิโอ้โหเรียกได้ว่าบินนะครับโอเคครับทุกคนขับเดิมๆเนี่ยมันไม่เร้าใจแน่นอนนะครับเราก็จะแต่งซิ่งกันเลยนะครับแต่งกันที่นี่เลยชายหาดบ้านพูลวิลล่าชายหาดสุดสวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะแต่งจัดเต็มกันที่นี่ก็มากันที่ Performance นะครับผมใช้ Force Induction เป็น Super Charge 60,000 นะครับผม Drivetrain ก็ All Wheel Drive นะครับผม Engine ก็อัปเกรด4 85,000 นะฮะ Braking ก็ Pro Brake นะครับเต็มสเต็ปเต็มสูบแล้วก็ Transmission อีก 35,000 นะครับ Max และทุกคนครับ Max Stat สุดๆนะครับยางก็ต้องเป็น Red Tire นะครับพร้อมลงสนาม Boxy Wood หรือว่า Circuit นะครับจะไปโชว์ skill เทพให้ดู Suspension ก็ต้องเป็น Racing นะครับอีก 4,500 นะครับ Suspension Height จะเอา load ลงไปไหมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแต่จริงๆสต็อกมันก็สูงเลยครับทุกคนสูงไปหน่อย ground เนี่ยแหละแล้วก็สปริงเป็น Racing ซึ่งมันก็จะให้ mood ที่ Racing ดีแล้วนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเพราะว่าธีมในครั้งนี้เราจะเป็น Original BMW เหมือนกับในชีวิตจริงนะครับแต่อยากเปลี่ยนล้อแม็กเฉยๆนะครับแต่สีเนี่ยเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูไหมว่ามันคือส่วนไหนนะครับอันนี้มันจะโทนนี้นะผมต้องจำไว้ก่อนสีแดงอ๋อทุกคนมันคือ roll cage ก็เปลี่ยนได้นะมันก็จะดูซิ่งๆหน่อยนะครับถ้าเราเป็นสีแดงนะครับประมาณนี้นะครับหรือสีน้ำเงินก็ได้นะก็สวยดีนะฮะประมาณนี้แจ๋วมากนะ Alternate Color แล้วก็มี Secondary นะครับอันนี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะ Secondary เนี่ยมันน่าจะเป็นอ๋อสี body เขาเลยครับแล้วก็สี paint อันนี้มันคือสีขาวนะครับทุกคนเป็นสีหลักเลยนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นเหลืองเปลี่ยนเป็นม่วงเปลี่ยนเป็นเขียวแป่นได้นะฮะก็สวยงามดีแต่ว่าธีมในครั้งนี้จริงเลยครับ original ครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะฮะไฟหน้าเขาก็สวยนะมีเหลืองๆด้วยนะครับแต่เปิดแล้วก็เป็นสีขาวธรรมดานะครับผมใต้ท้องรถก็ใส่ก็ได้นะทุกคนครับ Enable on นะครับแล้วก็มาเลือกสีเป็นสีขาวนะครับรถจะได้ดูสว่างสดใสนะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะต้องตอนกลางคืนนะหรือจะเอาเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะครับก็สวยดีนะครับมันจะดูเป็นประมาณนี้ฮะโอเคใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้บรรยากาศมันก็เริ่มจะมืดแล้วโอเคเดี๋ยวคงจะเห็นแสงไฟของมันนะฮะแล้วก็เปลี่ยนล้อนะครับเป็น rim type custom นะครับเป็นรถซิ่งเอ้ยล้อซิ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเอาเป็น blade rim ไหมนี่โอ้โหโคตรจะไม่เข้าเฮ้ยทุกคนเอาเป็นล้อคาร์บอนดีกว่ามันจะมีล้อของ rim type default เป็นล้อคาร์บอนคาร์บอนทั้งวงนะครับทุกคนเพื่อน้ำหนักเบาแล้วก็เท่นะครับมันก็จะมีนี้เป็น target นะครับหุยสวยด้วยทุกคนครับมันเป็นคาร์บอนเต็มๆแล้วมันก็จะเป็นแบบสีขาวๆแบบนี้นะแล้วก็เปลี่ยนสีตรงกลางได้นะใช่ไหมเดี๋ยวต้องลองดูนะแล้วก็จะมีล้อนี้นะครับ Run ER นะครับอันนี้นะครับมันก็จะเป็นคาร์บอนแต่ตอนคืนมองไม่เห็นเลยอะเนี่ยฮะก็เป็นทรงนี้แหละก็จะเป็น Kevlar คาร์บอนซึ่งเราก็คงจะใช้อันแรกที่เลือกนะทุกคนเป็น Target M Rim เพราะว่ามันดูแบบมีมิติดีนะครับทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน Rim Alternate Color นะครับนี่เราสามารถใส่ ใส่ตัวถอดเร็วอ่ะเป็นสีเหลืองเฮ้ยสวยมากโอเคครับทุกคนก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็ตอนคืนนะจะเห็นไฟแบบชัดเจนแบบสุดแล้วนะครับสวยไหมฮะไฟหน้านี่ผมเอามาเป็นสีฟ้าด้วยนะครับตัดกับขอบมันที่เป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับไฟ Daytime Running Light ล้อก็เป็นคาร์บอนแล้วก็มี detail นะครับมีตัวปลดเร็วเป็นสีเหลืองแล้วก็โฟมใน roll cage ก็เป็นสีเหลืองด้วยเพื่อให้มันดูเข้ากันกับตัววงล้อนะครับก็ประมาณนี้นอกนั้นก็เป็น original เลยนะครับแล้วก็เข้าไปดูข้างในนะครับก็จะประมาณนี้นะเท่นะเท่ไฟใต้ท้องรถสีฟ้าด้วยนะครับแต่คือจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะมันจะเหมือนไปติดภายในมากกว่านะแต่ที่พื้นนะมองไม่ค่อยเห็นเลยไม่ค่อยชัดโอเคครับมาเบิ้ลเครื่องกันหน่อยนะครับที่ 6,000 รอบที่ 7,000 โอ้โหที่ 8,000 กว่ารอบนะครับโคตรแรงครับผมแล้วก็ออกตัวรอบตัดกันเลยนะครับ3 2 1บูนกดไนโตรด้วยครับบูนแล้วก็ drift เบรกมือบูนแล้วก็ drift โอ้ยใครตามเรามาบูนขับหนีนะครับไม่สนนะครับผมแล้วก็บูนแล้วก็เลี้ยวมาโอ้โห และอัดเกียร์4อัดมา200ครับทุกคนเกียร์5นะครับแล้วก็ยังไงครับตรงนี้ยังไงครับเสยไนโตรไปอีกครับแล้วก็ขึ้นมาบนไฮเวย์เฉยบนไฮเวย์แล้วเราก็ต้องมาที่ประภาคารต่อนะครับทุกคนแล้วก็อัดมาเลยครับผมตามมาเลยครับเต็มที่ครับรอบนี้ได้เหินได้เหินแล้วทีคิดถึงเนินเหินนี้ไม่ได้มานานครับทุกคนโห ไปไม่ถึงฝั่งบนนะครับลงอยู่บนถนนเท่านั้นรถดีที่โคตรฟรี ตอนนี้ตอนแดดจ้าแล้วนะสวยปะสวยนะโอ้โห โคตรเท่รถดีที่โคตรฟรีของเราแต่ผมรู้สึกว่ารอบไม่จี๊ดเลยนะเอ้ยรถเหมือนกันเฮ้ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะของเขาทำไฟใต้ท้องรถสีม่วงนะครับเห็นชัดเจนมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองไปลงสนามกันหน่อยแล้วกันนะครับผมนะกำลังมาสนามก็เจอคนใช้รถเหมือนเราเลยแต่เขาเปลี่ยนล้อด้วยนะครับเป็นล้อซิ่งๆนะครับเอาละครับทุกคนก็มาอยู่กันใน Around the Map ก่อนแล้วกันเจอกับ Supra แต่งลายมาจัดเต็มนะครับก็ค่อนข้าง slow life เลย Supra คันนั้นลาย camo ลายพรางนะ <laughs> เราก็ออกตัวมาแบบเต็มเหนียวนะครับผมวูนมาแล้วครับลายก็ต้องเข้าที่นะครับผมระยะทางก็ 20% อัดในตัวตรงนี้ไปอีก 380 โอ้โห ขึ้นไปได้ถึง 390 เลยนะครับทุกคนดูแล้วเลี้ยวมานี่กระแทกกำแพงไปหน่อย แล้วโค้งซ้ายหน้านี่ยังไงจะชนร่องกลางไหม ไม่รู้อัดในตัดไปก่อน แล้วเลี้ยวซ้ายที โอ้โห ซ้ายขวาพูดผิดนะเมื่อกี้ <laughs> โค้งขวาพูดซ้ายใช่ปะแล้วก็มาดีครับ มาดีครับ โอ้โห แรงนะทุกคน อัดเข้าไปอีก ตรงเข้าอุโมงค์ที่ความแรง 300 เกียร์ 6 แล้วก็อัดเข้าไปอีก โอ้โห เอาเรื่อง ในตัดมา boost ในตัดมารอบมาบูนกดไปอีก โอ้โห รอบมันมาช้าไปหน่อยนะครับ แต่ในตัดมันได้เรื่องอยู่นะครับ ในตัดกดทีก็ปูด ทุกคนดูดิ โอ้โห 380 ยังไงครับ เวลาเรา 60 65 ได้ไหม 60 เท่าไหร่ โอ้โห 64 ครับผม M4 GT3 เราเอาชนะ Supra ไปได้นะครับ โอ้โห หล่อจัด แล้วมากันต่อที่ Desert Race เจอ Camaro บู นออกตัวมาเลย เราก็ใส่เป็น all wheel drive อยู่แล้วนะ ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอกนะ ไม่น่าจะลื่นมากอะไรนะก็อัดไนโตรดีครับผม อัดไปอีกดีครับผมโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้ยยังไงอัดไนตรัสโอ้โหลื่นลื่นอัดไนตรัสโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียอาการครับทุกคนแต่ข้างหน้าซ้าย boost boost โอ้โหเหินด้วย เหินไม่ดีครับ แล้วยังไงยังไงเหินโชว์ดีครับยังไงครับ ตรงนี้ยังไงยังไงครับหมุนเรียบร้อย BM เราก็เอาชนะเชฟคามิโลนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็มากันต่อที่ออฟโรดเนี่ยเลยมันลงไม่ได้นะเพื่อน <laughs> โอเค ทุกคนมาลง circuit กันแจ่มมากนะครับ มี M4 GT3 2 คันแล้วก็ Supra นะครับโอ้โห2รอบนะครับทุกคน circuit อุ้ยมุมกล้องไม่ตาม มุมกล้องไม่ตามแล้วก็กดไนโตแล้วก็เบรกแล้วก็ซ้าย กดไนโตเข้าไปอีก โอ้โห M4 เรานำมาขึ้นสะพานครับ ขึ้นสะพานครับ และลงสะพานที่ความแรง 200 แล้วเบรกเต็มเหนียวครับควันขโมงเลย แล้วก็โค้งขวานี้ขวานี้บูทอัดไนตรัสและซ้าย ขวาต่อด้วยซ้ายแล้วก็อัดไนตรัสเข้าไปอีก แล้วก็ขวาบูสบูทโอ้โหความแรง มันได้เท่านี้ครับทุกคน <laughs> รอบ2แล้วนะฮะบูทบูทมุมกล้องไม่ค่อยเข้าทีด้วย มุมกล้องยังไม่ได้เซตนะครับผมแล้วก็เลี้ยวขวานะครับเดี๋ยวขอเซตมุมกล้องกันมันน่าจะประมาณนี้โอ้โหใช้เวลาไหมเนี่ย โอเคครับเข้าซ้ายไปครับ อุ้ยอุ้ยอะไรของเราวะน่ะอุ้ยมัวแต่เซตมุมกล้องยังไงยังไงครับรถที่ตามมามายัง มายังเพื่อนโอ้ ยังไม่มีใครมานะครับ แล้วก็โอ้โหชิวจัด ชิวจัดดู best lap ได้ไหมเนี่ย2รอบไม่รู้ map นี้มี best lap หรือเปล่านะลืมนะแต่มุมกล้องหันไม่ได้เลยครับทุกคนไม่งั้นจะผิด มันดูตามตูดได้อย่างเดียว โอเคครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ แล้ว M4 เราก็เรียบร้อยนะครับผมเฉือนเอาชนะไปได้มี DNF ด้วยนะไม่จบนะได้เงินไป 39,000นะเยอะเลยทีเดียว และเราก็มากันต่อที่ Boxy Wood นะเจอกับ Supra คันเดิมคันงามคนงามใครก็ไม่รู้นะทุกคนก็ลงกับเราโอ้โหแทบจะทุกสนามเลยแจ่มจริงๆเลย <laughs> โอเคมาครับ Supra ครับมาครับโค้งขวาแรกนะครับบูสโอ้โหแต่เบรกเราดีนะทุกคน แต่ความแรงเรามันยังขาด ความแรงมันยังไม่พอนะครับผมแล้วก็บูนแล้วก็ซ้ายตู้สะพานนี้ต้องระวังนิดนึง โอเคครับลงมาครับตรงนี้ปุ๊บปัดเล็กน้อยปุ๊บในโตรมันนิดนึง ตรงนี้ยังไงยังไงดีปล่อยสไลด์ดีไหม เกี่ยว checkpoint มาได้ไปต่อครับและข้างหน้านี้ขวาบึ๊บ ไปต่อบึ๊บกิน checkpoint มานี่ แล้วก็กินมาทางนี้ต่อแล้วอัดไนตรัสมาต่อ แล้วก็กิน checkpoint นี่โอ้โหกระแทกไปหน่อยครับไม่เป็นไรครับทุกคนถือว่าดีแล้วก็ซ้ายนี่ลัดพุ่งมาบืดแล้วก็บืดโอ้โหก็บืดแรงอยู่นะ เวลาลงสนามแนวเนี้ยโอ้ยล้นล้นล้น ลงสนามแนวนี้มันก็จะแรงหน่อยบืดแล้วก็บูดลัดพุ่งมานี่ ก็ซ้าย เอ้ย เอาเรื่องบืด แล้วก็ขวานี่บูดเกี่ยว checkpoint มา แล้วซ้ายบูดแรงปะ แรงปะ แรงปะทุกคนบูนแล้วก็เรียบร้อยโอ้โห 40,000ทุกคนได้เงินโคตรเยอะ รอบมันมาช้าครับทุกคนแล้วก็ความแรง top speed มันก็ยังไม่แตะ 400 นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่แบบคอลเลกชันแล้วกันนะ collector แล้วกันนะครับรถสะสมนะครับขอเหินตรงนี้ให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมวูนอุ้ยแต่พอแต่งเต็มแล้วข้ามไฮเวย์ได้เลย แล้วเลี้ยวมาทางนี้ต่อโอ้โหดูดิขึ้นมาทางนี้ต่อดูครับดูครับดูดิครับผมแล้วก็นี่ครับโอ้โห ยังครับยังไม่หมดยังไม่หมดมันมีต่ออีกมันมีทางนี้บูสมีทางนี้สับเกียร์มาสับเกียร์4สับเกียร์5ลงมาแล้วในตัดมาก่อน สับเกียร์5สับเกียร์6ในตัดมาแล้วครับโอ้โหทุกคนยังไงครับอยู่บนนี้พอดีโอ้โหเกือบจะเบรกเหมือนแกรนด์แคนยอนและลงน้ำด้วยนะครับรถลอยเลยลืมเลยครับทุกคนเกือบลืมลงสนาม drag ไปได้อย่างไรมาดูเวลาใน drag กันหน่อยเขาจะจบไปเท่าไหร่นะครับกับ M4 GT3 คันนี้นะครับ WEC นะครับ World Endurance Championship นะครับ GT Boom 7.46 วิครับทุกคนและอยู่กันในไฮเวย์นะครับผมคันนั้นรถรุ่นเดียวกับเราเลยอัดในตรัสมาบูน M4 GT3 เจอกันเองซะแล้วครับ BM Performance นะครับ 10% อัดไปอีกเกียร์6นะครับ300ครับเดี๋ยวดูความแรง top speed ด้วยครับทุกคนผมจะให้ดูนะครับโอเคครับมาครับมาโอ้ความแรงพอๆกันเลยครับทุกคนเขาน่าจะแต่งเต็มว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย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 เอาเรื่องว่ะ378 บืดขาลง390 400โอ้โหทะลุ400บวกครับทุกคนเราทำทะลุ400บวกได้แล้วก็ทิ้งห่างเลยครับโอ้โหจบที่1เลยแต่ห่างกันเพียงเสี้ยววิครับทุกคนครับ <laughs> อันนี้คือแบบว่าเรากดในตัดดีเกินไงโอ้โหวินเลยโอเคครับมันดูรันที่2กันนะครับผมมี3คันเลยรุ่นเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ออกตัวแล้วก็อัดในตัดเต็มไปก่อนเลยครับตอนแรกนะครับโอเคฮะเกียร์5นะฮะอัดมาดิครับเกียร์6ดิครับเรายังขึ้นที่1อยู่นะยังขึ้นที่1อยู่นะครับอูนมาดิครับมาดิครับ checkpoint มาดิครับ 40% นะครับความแรงตอนนี้โอ้ในตัดเต็มกดไปอีกเกียร์6หันไปดูข้างหลังโอ้โหทิ้งห่างเลยโอ้อัดในตัดอีกขาลงตรงนี้ต้อง400ต้องมี400กว่า400กว่าโอ้โห410อ่ะทุกคนโคตรแรงในตัดอ่ะแล้วก็จบไปเรียบร้อยครับรุ่นเดียวกันหมดเลยดูดิแต่เราแรงสุดเอาดิเอ้ยเป็นได้ไงอ่ะมาครับเดี๋ยวเราจะ drift ขึ้นเขาเล็กน้อยตรงนี้กันหน่อยนะครับผมน้อยจริงครับเนี่ยโอ้ยอีกชนเฉยเนี่ยฮะมีโค้งเดียวฮะและข้างหน้านี่ก็โค้งขวาแล้วครับผมนะมาขวามาขวามา มาทำพื้นนี่ก็เพราะว่ามันเป็นพื้นนี่มันสวยอย่างนี้ไงไม่มานานคิดถึงสนามบินนะครับก็มาซิ่งกันหน่อยนะครับกับ M3 เราแล้วก็เราก็จะเหินลงไปนะครับเหินลงไปเหินลงมาอย่างนี้ครับโอ้โห เฮ้ย map นี้มันทำ drift 360ได้ปะเดี๋ยวลองก่อนนะ ขอลองก่อนนะ จะทำได้ไหมนะครับ มา ความแรงก็300นะครับบืดแล้วก็เลี้ยวอย่างนี้ แล้วก็กดเบรก แล้วก็ถอยหลังเอ้ย ไม่ได้ <laughs> โอเคครับ ขอลุยทางดินทางฝุ่นหน่อยนะ ผมก็จัดช่วงล่างแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็เอาวีได้รูนจู <laughs> จัดโชคบ้างนะครับ ไม่ได้มาเล่นแบบนี้นานแล้วดูนหูยในทรัสเข้ามาดูดิ ดูดิ ดูดิ ไปได้หมด ไปได้หมดนะครับ ถ้าเปลี่ยนช่วงล่างแล้วเนี่ย บอกเถอะเอ้ยติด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 ครับนี่ เออเออเออได้ได้ นี่ไปได้หมด ขอให้บอกเถอะ ผมก็มาที่ประภาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ารอบนี้อุ้ยโอ้โห ลดความซะก่อน เพราะว่ารอบนี้ทำเป็นโช้คสูงนะครับ แล้วก็มันจะนุ่มไง มันจะเท่ด้วยนะครับ แล้วดูดิ ดูดิ ดูดิ ไปได้หมดนะครับ รอบเครื่องสุดเรียบร้อย 3 2 1 ไนตรสมาเรียบร้อย เกียร์3มา เกียร์4มา เกียร์5มาไหมไม่รู้ ไม่รู้อัดไนตรัสเข้ามาขึ้นมาครับ โอ้โห ยังไง ยังไง เด้ง โอ้โห ก็ได้ประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์แรงๆ ถ้าชอบเจ้า BM M4 GT3 คันนี้ด้วย ก็แล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับ